สวัสดีครับ มี BM มาฝาก1คันนะครับ กับ BMW X1 นะครับ คันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ ไมล์แท้ 95,000 กิโลเมตร ไม่เคยชนเลยนะครับ ใครที่ชอบทรงสปอร์ตจาก BM นะครับ เป็น 5 ประตูสปอร์ตสวยๆแบบนี้นะครับ รูปร่างแบบนี้ถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ 389,000 บาทนะครับ ผ่อน 8,000 กลางๆนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะ และก็ไม่เคยชนสภาพเดิมเลยครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ คันนี้เป็นโฉม Minor Change ปี 2015 นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ ไมล์แท้ 95,000 กิโลเมตรนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหา BM X1 นะครับ มาแล้วครับ กึ่งรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ก็ว่าได้นะครับสำหรับทรงนี้สไตล์นี้ใครถูกใจนะครับ มาชมมาเช็คทดลองขับนะครับ รถได้สวยนะครับคันนี้งามๆเลยนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทผ่อน 6 ปีก็ประมาณ 8,000 กลางๆนะครับสภาพคันนี้ก็สวยมากๆเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหาใช้งานที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกแล้วนะครับ จะถูกใจหรือเปล่านะครับ รถได้รวมก็คือสวยมากๆนะครับ ค่าย BM ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทั้งการซ่อมบำรุงดูแล และก็เป็นตัวเลือกกับสมาชิกที่ชอบ BM นะครับ ภายในนี่สวยมากๆ ออปชั่นก็มาครบนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเลยนะครับ รถได้สวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คทดลองขับได้เลย รถดีสภาพงามเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า รถสวยภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกแล้วครับ จะถูกใจหรือไม่นะครับสำหรับ BM X1 ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นตัวเล็กที่สุดนะครับ ในตระกูล X นะครับ ก็สภาพนี้ราคานี้นะครับ ก็จะออกกึ่งครอส กึ่งครอบครัว กึ่งรถอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ เป็น 5 ที่นั่งนะครับ สวยนะครับ นี่ครับเราชมได้นะครับ สภาพงามมากๆ ไมล์แท้ดูแลดีสำหรับการซ่อมบำรุงดูแลอู่ BM เยอะนะครับ ทั้งอู่นอกอู่ในศูนย์ก็มีนะครับ ก็ใครชอบสนใจนะครับ ก็ชมเลยนะครับ คันนี้ก็ Push Start นะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ พวงมาลัยเป็นตัว Minor Change แล้วก็จะเบานะครับ ไม่หนักไม่อื้อนะครับ ผู้หญิงใช้งานได้ครับ ชอบแน่นอน เบาะก็เป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ สภาพนี้สีนี้สีช็อกโกแลตสีน้ำตาลนี่นะครับ ใครถูกใจก็มาดูมาทดลองขับนะครับ และสมาชิกบ้านไกล ถ้าท่านติดตามช่องผมอยู่นะครับ ไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้เลยครับ เพราะรถสภาพเดิมดูแลศูนย์ไมล์แท้ 95,000 กิโลเมตรนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ สีสวยนะครับ หาข้อมูลก็ได้ครับใน YouTube มีคนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นคันๆเลยครับสำหรับผมนี่เป็นการรีวิวก็คือคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ จะเหมาะสำหรับสมาชิกที่คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ดูไม่เก่งนะครับ เราคัดและคันเนี้ยไม่เคยชนประวัติศูนย์ดูแลศูนย์สภาพดีมากๆ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทย อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ 10-12 กิโลลิตรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการใช้งานนะครับ แต่ถ้าทางไกลก็ถือว่าประหยัดนะครับ ไหลลอยไปเลย เครื่อง 2.0 เบนซินนะครับ